สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะครับ กับ KR-1 นะก็เป็น Heavy Tank ของโซเวียต Tier 11 เป็นรถที่ มหานิยมนะ เป็นรถที่หลายๆคนชอบนะสนใจเพราะมีความเร็วเกราะดีมากนะซึ่งในเกมนี้ผู้เล่นชื่อ c h e l o l i 567_2020 นะครับมาเล่นอยู่ใน map เมืองร้าง เกิดทางฝั่งเหนือวิ่งเข้ามาจุดปะทะตรงนี้เห็น BZ79 เล็งหัว ยิงไม่ทันนะครับยิงไม่ทัน ในเกมนี้อยู่ในห้อง Tier 10 Tier 11 ไม่มีจอนไม่มีอาร์ตี้ด้วย เล็งใหม่ครับกับ BZ79 แต่เขาถอยไปแล้วนะ ซึ่งในเกมนี้เชลูไลท์เอา ออกเทนมาใส่ด้วยนะ ติดเทอร์โบมาครับเป็นเทอร์โบชมพูแล้วก็ใส่ออกเทนมาด้วยเพิ่มกำลังเครื่องยนต์สูงสุดนะครับใส่ตัว ปรับเสถียรม่วงมาด้วยแล้วก็โหลดเร็วชมพูครับตรงนี้เห็นหัวของ BZ75 ครับเห็น เขียวเขียวครับลองสักหน่อยแต่ว่าไม่คมนะ มีเมาส์ด้วยครับ Type 5ก็มาครับตรงนี้เยอะเลยนะ เลง Type 5ยังเจาะเกราะไม่เข้าครับ Type 5สวนมายังไม่เสียเลือดนะยังโอเคอยู่ครับ BZ75 ครับ ยังเห็นตุ่มอยู่นะ วัดซะหน่อยไหม ไม่ครับไม่บรายด้วย ไท5ครับแก้ม เหลืองๆนะ แล้วก็หันรับแบบนี้ก็แดงไปแล้วครับอาหารมาก็เหลืองๆอยู่เอาไงดีครับลองความคมครับ <laughs> ก็ยังไม่คมครับ ก็ยังคงเป็นโซเวียตอยู่เหมือนเดิมครับแต่เพื่อนเมื่อกี้ยิงเพื่อนเขายิงเข้าไปนะคมอยู่ตรงนี้ครับเพจล่างแต่ว่ายิงเพจล่างไม่ทัน หลายนัดละยังครับยังไม่เข้าจุด BZ75 คันเดิม เขียวๆแบบนี้ก็ซัดเข้าไป532โอ้โห BZ75 คิดว่าหัวตัวเองแข็ง เขียวอีเลยนะเมื่อกี้ แต่ดูลักษณะนี้คุมเป้าดีมากครับคุมเป้าโหดมากแต่ว่า ไม่คมแค่นั้นเอง เชอโรไลท์เลยแบบขอใกล้ๆแล้วกันนะจะคมไหม เจาะเต็มๆครับ562ครับเต็มตุ่มเลยนะ อีกสักที เอาหัวก็ได้ ได้ครับ528ครับ มาไกลๆมันไม่ค่อยแม่นก็มาใกล้ๆแล้วกันครับ เมาส์ครับแก้ม เขียวๆครับ619ครับ โอ้โห พอใส่ออกเทนมาแล้วก็น่าเล่นขึ้นเยอะครับ มันแบบจี๊ดจ๊าดน่าดูนะตรงนี้แล้วก็แก้มอีกทีนึงของเมาส์ แม่เจาะไม่เข้าครับนัดนี้ รอโหลดครับเห็นเพจล่างอยู่ เอาตรงนี้แล้วกันเหลืองๆครับ520ไป เมาส์นี่กลายเป็นกระสอบทราย คันใหม่ไปแล้วนะ <laughs> ไทย5ครับอยากลองของก็ซัดตุ่ม568แล้วบล็อกไทย5แบบสบายๆครับ ไทย5นี่ก็โหดขึ้นเยอะนะ แต่เมาส์นี่ดิอุ้ยเกือบไปครับเกือบเจาะเข้าแล้วนะเห็นเหลืองๆอยู่นะมันสุ่มเสี่ยงอยู่ ไทย5ออกมาอย่างนี้ครับแหมน่ายิงแต่ว่ายังโหลดอยู่นะ มา เมาส์ครับด้านข้างยังไม่เข้าครับเหลืองๆลองวัดใจเมื่อกี้ยังไม่เข้าครับ เมาส์อีกทีนึง อุ้ย เหลืองๆยังไงครับด้านข้าง หรือตรงนี้ครับเอ้ยโดนครับเข้าเป้าครับ578ครับ เรียกว่าแลกกันหมัดต่อหมัดแต่ว่าตอนนี้เมาส์บอกไม่สู้แล้ว ไม่สู้แล้วจะตายแล้วตรงนี้ดีกว่าครับ BZ ครับยิงง่ายดีครับ เหมือน BZ จะ ใช้เกราะไม่เก่งแล้วโมโหหรือเปล่าพุ่งเข้ามาอย่างนี้ เห็นหัวเต็มๆแบบนี้ ยังไงครับเรียบร้อยสิครับ ไม่เหลือครับ เก็บไปครับ1คิวครับ ทางซ้ายมีไทย5คันเดิมครับไปโผล่ทางซ้าย ด้านหลังมี BZ79 ครับ เชอร์โลไลท์เอาไงครับ หันมาเล่นกับ BZ79 ครับ หมุนรถออกมาแต่ว่าเขาเห็นซะก่อนนะ แม่กะจะไปเซอร์ไพรส์ซะหน่อยไม่เซอร์ไพรส์เลยคราวนี้ กลับมาทางเดิมครับ ค่อยๆเล่นครับคนนี้ เปลี่ยนเป็นลูกปกติครับลูก APCR นะ โอ้โห สองนัดซ้อนเลยไท5โดนไปเมื่อกี้ เชโลไลท์ก็ขยับเข้ามาเล่นกับไท5ดีกว่าครับ แต่ตัวเองยังโหลดเป็นลูกธรรมดาอยู่นะ ยิงหัวได้ครับ โอ้โหใจเย็นแต่ว่าโอ้โหมันพลาดไปนิดเดียวนะโดนด้านข้างของตุ่มก็ยิงไม่เข้าครับยังโชคดีว่า โดนคอนเซปต์5ยิงเข้ามาแค่ track ไม่เสียเลือดครับ พยายามจะจี้ไปหาไท5ครับ รอให้ไท5ยิง <laughs> แล้วเขาก็ยิงโดนด้วยนะเข้ามา686ครับ ยิงตรงนี้โอ้โหยิงคอนเซปต์5ไป628แล้วได้ไฟมาอีก307แม่นัดนี้ถือว่าโชคดีครับ ถอยครับเพราะว่า60 TP เข้ามาแล้วนะ ถอยหน่อยครับ ทางซ้ายมีสตีฟฟัง 103B แต่ว่าอยู่ในป่า เชอร์ไลกลับมาที่เดิมครับ สกอร์5-8อยู่นะ หมุนไปหมุนมาตอนนี้กำลังหาช่องที่จะเล่นอยู่ว่าจะเล่นตรงไหนดีครับ เพราะตรงนี้ก็โล่งก็ไม่มีใครจะไปก็ โอ้จะโดนนะโดนแน่ๆครับ เข้าไปนี่โดนรวบแน่ๆครับ สกอร์ตามอยู่นะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็เขาก็ไม่ได้บุกอะไรนักหนานะเขามาบุกทางฝั่งตะวันตกนะ แต่ก็พยายามดันเข้ามาอยู่นะยังดันไม่เข้า ตรงนี้ก็เรียกว่าตรึงพื้นที่กันอยู่ครับ ตรึงพื้นที่กันอยู่ครับ แล้วก็เจอครับ60 TP ครับ1นัดเข้าไปครับ493โผล่มาแบบหัวแท็กโผล่ขนาดนี้ต้องซัดแล้วนะครับ มาอีกไหม เนี่ยแต่ชอบคุมเป้านะคุมเป้าโหดจริงๆ เป้าดูเล็กดีนะแต่มันไม่แม่น เชลไลถอยครับ ถอยมานี่เจอครับ เจอคอนเซปต์5ครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นหัวอยู่นิดนึงโดนครับโอ้โห เรียบร้อยครับได้คิวเป็น2คิวครับ คอนเซปต์5นี่หัวสูงไปหน่อยครับ เป็นคนหัวสูงนะโดนยิงหัวซะ 60 TP ปีนขึ้นไปเล่นครับ จะมาเซอร์ไพรส์ตรงทางซ้ายมือหรือเปล่า ตรงนี้มีช่องอยู่นะ ก็ตั้งปืนรอยิงครับดักยิงครับ ไม่รู้ใครจะเซอร์ไพรส์ใครนะ เงียบๆนะเหมือนไม่มา6-8ครับเกมตึงๆ มาแล้วครับ ซัดไปครับ550แล้วก็บล็อกสบายครับ เพราะว่าทำ side scrape รอไว้อยู่เลยนะ ก็พยายามจะบอกให้เพื่อนที่ อยู่ในป่าเนี่ยยิงเขาไปแอบอยู่นะเขาไม่กล้าออกมาเล่นนะ มีอยู่คันหนึ่งอยู่ในป่านะเป็น MT รถกลางลีโอพาร์ด 1ครับทำไมไปแอบอยู่แล้วไม่เล่น อยู่ตรงนั้นนะ ออกมายิงฟรีได้นะเขาไม่ออกมาไปซุกอยู่นะ ซุกอยู่หลังเรือ โอ้ทางตะวันตกนี่เริ่มดันกันเข้ามาแล้วครับ KR1 BZ79 ซิฟัง 103B ครับ ตอนนี้ก็ตามแต้มตามอยู่2แต้มนะ คาโรไลน์ก็ระแวง 60 TP เหลือเกินครับ ตอนนี้ตัดสินใจโผล่หน้ามายิงกับ 60 TP หรือเปล่า ใช่ครับ 1 นัดครับ เทรดไปเลยครับเขายิงมานี่แท็กขาดแต่ว่าไม่เสียเลือดครับ ตรงนี้ก็เลยยืนแลกกันไปเลยครับ กะว่าจะเอาดินแดนฝั่งนี้ นัดนี้ 534 ครับแล้วก็มีที่ให้แอบสักหน่อย โอ้โหยิงเข้ามาก็ยังไม่เสียเลือดครับเกราะทำงานดีครับ แต่ว่าโดน 432U ครับทางซ้ายยิงเข้ามาอ๋อมีตรงนี้อยู่ถึงว่าลีโอไม่กล้าเล่นนะ432U ครับ Tier 11ด้วยนะอยู่ในป่าตรงนี้ครับ โอ้โหนี่ครับคันนี้ครับ ถึงว่าลีโอไม่กล้าออกมาเลยนะ ช่วยยิงไปหนึ่งนัดแต่ว่าโอ้โหก็ยังไม่เข้าครับ แล้วเขาวิ่งเข้าไปเก็บลีโอครับ แม่ แต่ก็ทำให้ตอนนี้สกอร์ขยับขึ้นมาเป็น9เท่าครับ9เท่าแล้วไทย5เนี่ยเหลือเลือดอยู่แค่นิดเดียวครับ โอ้เจอครับคาโล45ตรงนี้อีกคันนึงด้วยโอ้โหแล้วอยู่ตั้งนานแล้วไม่ยิงด้วยนะเพิ่งจะมายิงตอนนี้ครับ โอ้โหโดนมา2นัดกดไม่ลงด้วยครับ3นัดครับโอ้โหเจ็บๆครับเกือบตายเหมือนกันครับสวนหน่อย สวนไป563แล้วตรงนี้ไทย5เพิ่งจะยิงไป ยิงไม่โดนครับไทย5ถือว่าโชคดีครับ โอ้โห คาโรไลน์ก็เลยเล็งหัวจัดให้เน้นๆครับเรียบร้อยครับเก็บไปคิวเป็น4คิว โอ้โหในป่ามี MT รถกลางของเขา2คันนะ432อยู่ คาโล 45T ไม่ยิงทั้งคู่ครับโอ้โหซุ่มแบบซุ่มสุดๆ โอ้โห แสบสุดๆนะ ไม่เล่นไม่ยิงครับยืน จนวินาทีสุดท้ายถึงจะยิง ยังดีว่าเคลียร์ไปแล้วครับเคลียร์ได้นะ เวลาไม่ถึง2นาทีแล้วตอนนี้นะครับ เหลือ3คันสุดท้ายนะสตีฟฟัง 103B อ่ะโดนเก็บไปแล้วสตีฟฟัง 103B เหลืออีก2คันครับแบทแชท 25T แล้วก็เมาส์ แต่ตอนนี้คาโรไลน์นี่เหลือเลือดอยู่แค่350นะ จะออกไปไหนจะทำอะไรต้องระวังนิดนึงครับ บล็อกใครไม่ได้แล้ว อาจจะบล็อกได้แล้วแต่มันเสี่ยงอยู่นะ ตรงนี้เห็นแน่ๆครับเมาส์อยู่ตรงนี้ครับแล้วมีเพื่อนจิ้มบอกว่าอยู่ตรงนั้นครับ VC 55โดนคิวไปเมื่อกี้โอ้โห แม่ ออกมาเร็วไปหน่อยครับแม่คิดว่า เขายิงแล้วหรือเขาไม่ได้ตั้งตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าออกมาแล้วมุมมันได้พอดีเขายิงเข้ามาเข้าหัวแท็กเรียบร้อยครับโอ้โหแต่ว่า ยิงไปเยอะครับแล้วก็เล่นค่อนข้างดีนะเล่นแบบใจเย็นค่อนข้างเซฟเลย โอ้โห โอ้13เท่าครับงานนี้ ไม่รู้จะออกยังไงโอ้13 14แล้ว ตัวความหวังยังไงดีครับ โอ้โหตัวความหวัง โดนแบทแชทยิงเข้ามาด้วย แล้วเหลือเลือดอยู่แค่นิดเดียวด้วยเกมนี้ แม่ เวลา โอ้โห แม่เรียบร้อยครับ พลาดไปนิดเดียวเท่านั้นนะน่าเสียดาย เดี๋ยวไปดูผลการรบกันนะครับ ในเกมนี้ครับก็น่าเสียดายนะว่าแพ้ไปนะครับแพ้ไปแบบ แม่ผิดคาดนะเกือบจะกลับมาชนะอยู่แล้วนะแต่ว่าโอ้โหก็พลาดท่าไปเนี่ยพ่ายแพ้แต่ก็เอ็มแตกครับได้ Ace Tanker มาได้ High Caliber มาด้วยได้เงินมา 201,000 นะครับค่าประสบการณ์ 3,321 แล้วก็พันธบัตร5ใบนะครับชื่อในเกมก็ เชอร์ไร567_2020 เนาะ ยิงไปทั้งหมด 9,392 นะฮะ แล้วก็มี kill ด้วย 4 kill ครับประสบการณ์ดิบก็ 953 ยิงไป 28 นัดเข้าเป้า 25 เจาะเกราะ 18 นะครับ damage รวมก็ 9,300 มีบล็อกไป 3,850 แล้วก็ assist อีก 2,342 จริงๆแล้วเขาเป็นคนเล่นที่แบบค่อนข้างละเอียดนะค่อนข้างละเอียดแล้วก็ใจเย็นแต่ว่าโอ้โหไปเจอ MT ไปจอดอยู่ในพุ่ม2คันโดยที่ไม่ยิงนี่ก็ปวดหัวอยู่เหมือนกันนะ นี่2คันขอดูหน่อยดิมี432นะคันนี้เนี่ยคันหนึ่งอีกคันหนึ่งก็จะเป็นนี่โอ้โหมาด้วยกันเลยมาคาโล45โอ้โห2คันนี้ไปจอดแล้วก็ไม่เล่นนะอ่ะก็เป็นบัญชีพรีเมียมนะหักค่าซ่อมไป 34,000 ค่ากระสุน 100,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 23,000 ก็งานนี้ก็ยังเหลือมาใช้ 48,000 นะครับเพราะว่าได้จาก โบนัสกำลังสำรองด้วยแล้วก็การต่อต้านอย่างกล้าหาญด้วยนะครับก็เป็นรถที่ ดีคันหนึ่งนะสำหรับในเรื่องของเกราะในเรื่องของความคล่องตัวนี่ก็ต้องติดออกเทนอะไรก็ว่ากันไปงานนี้ ใช้เทอร์โบม่วงเลยนะแล้วก็มีคำสั่งเทอร์โบอีกติดตัว ออกเทนมาอีกเพิ่มความคล่องตัวสุดๆนะออกตัวดีมากๆเป้าคุมดีมากแต่ว่าก็อย่างที่เห็นว่ามันก็ไม่ได้คมไม่ได้แม่นสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเข้ามาเล่นใกล้ๆก็ได้ผลดีขึ้นนะครับเพราะว่าเกราะมันทำงานดีมากๆนะคันนี้ KR-1 ก็เป็นคันที่น่าเล่นน่าสนใจแล้วก็เป็นคันที่หลายๆคนน่าจะนิยมนะเป็นรถมหานิยมคัน ในยุคใหม่ก็เรียกอย่างนั้นก็ว่าได้นะเพราะว่าเข้าไปที่ใดก็เจอกันเยอะนะครับเจอกันเยอะแล้วก็ในเก่าก็ส่งกันเข้ามาเยอะนะก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเชอร์โรไลท์ด้วยสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะครับยังไงก็ต้องขอให้คนดูช่วยกันกดไลค์ให้นิกกี้ด้วยคนละจึกนะแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ